เฉลยแบบฝึกหัด 12.10 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน หน้า 169 ถึง 171 นะคะ มาดูหน้า 169 ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 1 นมเปรี้ยวราคาขวดละ 12 บาท 50 สตางค์ แก้วตาซื้อ 8 ขวด แก้วตาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ แก้วตาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอก นมเปรี้ยวราคาขวดละ 12 บาท 50 สตางค์ แก้วตาซื้อ 8 ขวด นักเรียนจะเห็นว่าถ้านมเปรี้ยวขวดเดียวนะคะ จะราคา 12 บาท 50 สตางค์ แต่แก้วตาซื้อ 8 ขวด ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการคูณนะคะ เขียนหน่วยบาทและสตางค์ไว้ก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ นมเปรี้ยวราคาขวดละ 12 บาท 50 สตางค์ แก้วตาซื้อ 8 ขวด นำมาคูณกันนะคะ ต่อไปค่ะ แก้วตาต้องจ่ายเงิน คูณในหน่วยสตางค์นะคะ 8 คูณ 50 ได้ 400 คูณในหน่วยบาทนะคะ 8 คูณ 12 ได้ 96 ในหน่วยสตางค์ได้ 400 สตางค์นะคะ เราทราบว่า 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท 400 สตางค์ก็จะเท่ากับ 4 บาท นำมาบวกกับ 96 ในหน่วยสตางค์ก็จะเหลือ 0 นะคะ 96 บวก 4 ได้ 100 ดังนั้นแก้วตาต้องจ่ายเงิน 100 บาทค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ แม่ซื้อผ้าม่าน 2 ผืน เป็นเงิน 280 บาท 50 สตางค์ ถ้าแต่ละผืนราคาเท่ากัน แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละเท่าไหร่ โดยโจทย์บอกว่า แม่ซื้อผ้าม่าน 2 ผืน เป็นเงิน 280 บาท 50 สตางค์ ถ้าแต่ละผืนราคาเท่ากันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 280 บาท 50 สตางค์ คือราคาของผ้าม่าน 2 ผืนนะคะ ถ้าเราอยากทราบราคาของผ้าม่านผืนเดียว เราก็จะใช้วิธีการหารค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เขียนว่า แม่ซื้อผ้าม่าน 2 ผืน เป็นเงิน 280 บาท 50 สตางค์ ถ้าแต่ละผืนราคาเท่ากัน เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ เขียนบาทกับสตางค์ไว้ก่อนค่ะ และเขียน 280 บาท 50 สตางค์เป็นตัวตั้งไว้ข้างในนะคะ หารด้วย 2 แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละ เริ่มหารในหน่วยบาทก่อนนะคะ โดยพิจารณาสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 2 2 คูณ 1 ได้ 2 นะคะ 2 คูณอะไรได้ 8 2 คูณ 4 ได้ 8 2 คูณอะไรได้ 0 2 คูณ 0 ได้ 0 ต่อไปนะคะ หารในหน่วยสตางค์ค่ะ โดยพิจารณาว่า 2 คูณอะไรได้ 5 2 คูณ 2 ได้ 4 5 ลบ 4 เหลือ 1 เขียน 1 ไว้ข้างหน้าเลข 0 นะคะ ได้เป็น 10 2 คูณอะไรได้ 10 2 คูณ 5 ได้ 10 ดังนั้นแม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละ 140 บาท 25 สตางค์นะคะ ต่อไปหน้า 170 ข้อที่ 3 นะคะ ผ้าราคาเมตรละ 150 บาท 75 สตางค์ ช่างตัดเสื้อซื้อผ้า 4 เมตร ช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่า ผ้าราคาเมตรละ 150 บาท 75 สตางค์ ช่างตัดเสื้อซื้อ 4 เมตรนะคะ และถามว่าช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการคูณ เขียนบาทกับสตางค์ไว้ก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ผ้าราคาเมตรละ 150 บาท 75 สตางค์ ช่างตัดเสื้อซื้อผ้า 4 เมตร นำมาคูณกันนะคะ บรรทัดที่ 3 ค่ะ ช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงิน คูณในหน่วยสตางค์นะคะ 75 คูณ 4 ได้ 300 คูณในหน่วยบาทนะคะ 150 คูณ 4 ได้ 600 ในหน่วยสตางค์นะคะ มี 300 เปลี่ยน 300 ให้เป็น 3 บาท นำมาบวกกับ 600 นะคะ ดังนั้นในหน่วยสตางค์ก็จะเหลือ 0 600 บวก 3 ได้เป็น 603 ดังนั้นช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงิน 603 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ แปรงสีฟัน 4 อัน ราคา 99 บาท ถ้าแต่ละอันราคาเท่ากัน แปรงสีฟันราคาอันละเท่าไหร่ ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือแปรงสีฟัน 4 อัน ราคา 99 บาท ถ้าแต่ละอันราคาเท่ากันนะคะ และโจทย์ถามว่าแปรงสีฟันราคาอันละเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการหารนะคะ บรรทัดแรกค่ะ แปรงสีฟัน 4 อัน ราคา 99 บาท ถ้าแต่ละอันราคาเท่ากัน เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ เขียนหน่วยบาทและสตางค์ไว้ก่อน และนำ 99 บาทเขียนเป็นตัวตั้งนะคะ ในหน่วยสตางค์เขียน 00 หารด้วย 4 ต่อไปนะคะ แปรงสีฟันราคาอันละ หารในหน่วยบาทก่อนนะคะ โดยนักเรียนท่องสูตรคูณแม่ 4 4 คูณอะไรได้ 9 4 คูณ 2 ได้ 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 เขียน 1 ไว้ข้างหน้าเลข 9 นะคะ ได้เป็น 19 4 คูณอะไรได้ 19 4 คูณ 4 ได้ 16 19 ลบ 16 เหลือ 3 ซึ่งก็คือ 3 บาทนะคะ เปลี่ยน 3 บาทให้เป็นสตางค์ ได้ 300 สตางค์ ต่อไปมาหารในหน่วยสตางค์นะคะ 4 คูณอะไรได้ 30 4 คูณ 7 ได้ 28 30 ลบ 28 เหลือ 2 เขียน 2 ไว้ข้างหน้าเลข 0 นะคะ ได้เป็น 20 4 คูณอะไรได้ 20 4 คูณ 5 ได้ 20 ดังนั้นแปรงสีฟัน ราคาอันละ 24 บาท 75 สตางค์นะคะ ต่อไปหน้า 171 ข้อที่ 5 นะคะ ป้าขายกล้วยหอมหวีละ 45 บาท 50 สตางค์จำนวน 9 หวี ป้าขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือ ป้าขายกล้วยหอมหวีละ 45 บาท 50 สตางค์จำนวน 9 หวีนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือป้าขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการคูณนะคะ เขียนหน่วยบาทและสตางค์ไว้ก่อนค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ป้าขายกล้วยหอมหวีละ 45 บาท 50 สตางค์จำนวน 9 หวีนำมาคูณกันนะคะ ต่อไปนะคะ ป้าขายกล้วยหอมได้เงิน คูณในหน่วยสตางค์นะคะ 9 คูณ 50 ได้ 450 ต่อไปคูณในหน่วยบาทนะคะ 9 คูณ 45 ได้ 405 ในหน่วยสตางค์นะคะ 400 เปลี่ยนเป็นบาทได้นะคะ ได้เท่ากับ 4 บาท นำ 4 บาทมาบวกกับ 405 ในหน่วยสตางค์ก็จะเหลือ 50 นะคะ ในหน่วยบาท 405 บวก 4 ได้เป็น 409 ดังนั้นป้าขายกล้วยหอมได้เงิน 409 บาท 50 สตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ แก้วตา ใบบัว ออมสิน ขุน และต้นกล้า นำเงินไปซื้อสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 857 บาท 50 สตางค์ ถ้าจ่ายเงินคนละเท่าๆกัน แต่ละคนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้วตาใบบัวออมสิน ขุน และต้นกล้า นำเงินไปซื้อสิ่งของบริจาค ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เป็นเงินทั้งหมด 857 บาท 50 สตางค์นะคะ โดยบอกว่าแต่ละคนจ่ายเงินเท่าๆกันนะคะ และโจทย์ถามว่าแต่ละคนจะต้องจ่ายเงินคนละเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่า แก้วตาใบบัว ออมสิน ขุน และต้นกล้า เท่ากับ 5 คนนะคะ และนำเงินไปซื้อสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 857 บาท 50 สตางค์ ถ้าจ่ายเงินคนละเท่าๆกันนะคะ เราจะใช้วิธีการหารในการหาคำตอบ เขียนบาทและสตางค์ไว้ก่อนนะคะ โดยให้ 857 บาท 50 สตางค์เป็นตัวตั้ง หารด้วย 5 นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนคนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แต่ละคนต้องจ่ายเงินคนละ เริ่มหารในหน่วยบาทก่อนนะคะ โดยท่องสูตรคูณแม่ 5 5 คูณอะไรได้ 8 5 คูณ 1 ได้ 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 เขียน 3 ไว้ข้างหน้า 5 นะคะ ได้เป็น 35 5 คูณอะไรได้ 35 5 คูณ 7 ได้ 35 5 คูณอะไรได้ 7 5 คูณ 1 ได้ 5 นะคะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 ซึ่งก็คือ 2 บาท 2 บาทเท่ากับ 200 สตางค์ บวกกับอีก 50 สตางค์ ได้เป็น 250 นะคะ ต่อไปหารในหน่วยสตางค์ค่ะ 5 คูณอะไรได้ 25 5 คูณ 5 ได้ 25 5 คูณอะไรได้ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 ดังนั้นแต่ละคนจะต้องจ่ายเงินคนละ 171 บาท 50 สตางค์นะคะ